เป็นคู่ที่คลั่งรักกันสุดๆสำหรับเฟย์ พรปวีณ์ กับบอย ปกรณ์ ทั้งคู่เพิ่งกลับมาจากทริปเที่ยวญี่ปุ่น แต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปกันเพียงแค่สองคนเท่านั้น แต่พากันไปทั้งครอบครัวเลย ล่าสุดเฟย์ได้ออกงานอีเวนต์และได้พูดถึงทริปญี่ปุ่นในครั้งนี้ด้วยว่า ทริปญี่ปุ่นครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย ที่เฟย์เปิดใจกีฬาเอ็กซ์ตรีม ตัวพี่บอยก่อนโควิดเขาเล่นอยู่เรื่อยๆ เขาก็มาคุยให้เราฟังว่าอยากให้ลอง ยากกว่าที่คิด เห็นคนเล่นแล้วเหมือนง่าย ทริปนี้พี่บอยเป็นโค้ช ด้วยความที่เราใหม่ เขาก็ประกบเราเลย กลัวเกิดอันตราย คนที่เพิ่งเริ่มครั้งแรกมันจะกลัว พี่บอยเขาก็ดูแลเราดี ครั้งหน้าก็ว่าจะไปเล่นอีก จำเป็นต้องให้พี่บอยสอน นิเซโกะเป็นเมืองที่คุณแม่อยากไป ครั้งนี้พี่บอยมาชวนก็เลยไปด้วยกัน พี่บอยก็พยายามจะดูแลหลายๆอย่าง แต่คุณแม่ก็ไม่ยอมให้ดูแล ในบางส่วนผลัดกันดูแล มีจังหวะที่แอบจ่าย ต่างฝ่ายต่างดูแลกันและกัน พี่บอยก็เข้ากับครอบครัวเราได้ดี เพราะบ้านเฟย์ผู้หญิงล้วน เขาก็ดูแลเราอยู่แล้ว มีคุณแม่น้องสาวด้วย คุณแม่ก็แฮปปี้ ไม่งั้นคงไม่ไปด้วยกันตั้งแต่แรก บ้านพี่บอยเป็นสุภาพบุรุษทั้งบ้านเลย ทริปครอบครัวอาจจะมีอีก แต่ต้องเป็นที่ที่คุณแม่อยากไป